ติดแล้วด้วย
ไฟลุกแล้วอะ เฮ้ยคือไวมากอะ ไม่ต้องใช้กระดาษเยอะด้วยอะ เฮ้ยเพิ่งรู้
ด้วย
คอยดูนะคะ อันนี้นะ จุดเตาถ่านนะคะ
ไม่ใช่น้ำมันพืช
เราใช้ น้ำมันพืชจ้า
ไปแช็คครับ
จุด ติดจริง ติดกระดาษทิชชู่ถ่านไม่ติดอะไรเงี้ย
ใจเย็นติ พักหนึ่งนะเจ๊ถ้าลงวิดีโออะ
เฮ้ย อีหยังวะ อ๋อมันก็ต้องปล่อยให้มันไอ้นี่ไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ที่ในกระดาษดูนะคะ
ใช่ครับ
กระดาษทิชชู่นะคะ จะไม่ค่อยไหม้เห็นปะ
อ๋อเพราะว่าน้ำมันพืชมันชะลอกันไหมพี่
ใช่นี่คือวิธีจุดเตาถ่านนะจ๊ะ
ถูกต้องครับ ไม่ได้กินแน่เลยวันเนี้ย
แดกได้ไหมเนี่ย
เพื่อนกินได้เลยพี่จอ
ไม่ได้แดกไปไหนวะเนี่ย
ต
เอาเว้ยิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ลางดีลางดีลางดี
ด
เฮ้ยพี่ตั้มเก่งว่ะ
ติดแล้ว
เอาเพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าเขาจุดเตาถ่านเขาต้องทำอย่างนี้
แค่นี้แหละ
กระดาษทิชชู่ ใช้กระดาษทิชชู่2แผ่น แล้วก็ใช้น้ำมันพืช
หยอดตรงกลาง
หยอดตรงกลางในกรวยกระดาษทิชชู่ต้องทำให้เป็นกรวยก่อน
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็เอากระดาษเอาน้ำมันพืชลงไป
ครับ
แล้วก็ค่อยเอามาวางแล้วก็จุดเตา
ครับ ติดแล้ว
เราก็ไม่ต้องใช้กระดาษแล้วจ้า
ความรู้ใหม่พี่ จริงความรู้ใหม่พูดเลย
เดี๋ยวรอดูตอนติดนะจ๊ะ
ที่บ้านผมไม่เคยทำ
แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู เฮ้ยมันติดจริงว่ะ ควันน้อยด้วย ถ้าเกิดคนที่รู้แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ แต่ว่าอันนี้มาลงเพราะว่าสำหรับคนที่ไม่รู้ อย่างเช่นเราจ้า ติดจริงว่ะ
ติดแล้วด้วย
ไฟลุกแล้วอะ เฮ้ยคือไวมากอะ ไม่ต้องใช้กระดาษเยอะด้วยอะ เฮ้ยเพิ่งรู้ อีหยังวะ เอ้ยเห็นเปล่า
ควันน้อย
วิธี จุดเตาถ่านควันน้อย ไฟลุกไม่ต้องใช้กระดาษจ้า